อยากขายสินค้านะครับ คุณต้องถอดรหัสโมเดล PAS นะครับ P นะครับ อยู่นี่นะครับ P ภาษาอังกฤษอ่านเองนะ เดี๋ยวผมอ่านภาษาไทย ปัญหาหรือว่าความเจ็บปวดนะครับ ก็คือให้เราพูดถึงปัญหานะครับ ที่ผู้ฟังกำลังเผชิญอยู่นะครับ ยกตัวอย่างปัญหามาก่อนนะครับ แล้วก็ A ครับ มีการกระตุ้นให้ปัญหามันชัดเจนขึ้นนะครับ ก็คือขยายปัญหาให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ยกปัญหามา แล้วก็ขยายปัญหาไปว่ามันส่งผลยังไงให้มันดูยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ S นะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับนำเสนอวิธีการที่จะสามารถแก้ปัญหานั้นๆ ก็คือผมใช้สิ่งนี้มันช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ เป็นไงทฤษฎีโมเดล PAS น่าสนใจไหมครับ แล้วก็ถ้าอยากอ่านต่อครับเล่มนี้ครับ Content Formula AI นะครับ นี่สร้างคอนเทนต์ขายได้ดั่งใจพิชิตทุกเป้าหมายด้วยสูตรการเล่าเรื่องที่พิสูจน์แล้วว่า work นะครับ อยู่ในตะกร้านะเด้อ